โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวละครแปลความสามารถของ Ultra นะครับซูเปอร์ไซยาบลูไคโอเคนโกคูตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ต้องใช้เพชรเปิดกับระดับ Ultra ครับตัวที่ 2 ของเกมนะเดี๋ยวเรามาดูว่าความสามารถเนี่ยจะใกล้เคียงกับโกจิต้าก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ มาเริ่มกันที่ Strike Card นะครับก็คือเมื่อกดใช้งานจะทำการฟื้นฟูคิขึ้นมา 5 หน่วยนะครับ ต่อที่ Blast Art นะครับก็คือเมื่อกดใช้งานโดนศัตรูเนี่ยจะทำลายการ์ดฟ้าทั้งหมดบนมือของศัตรูนะครับ ทางด้านของการ์ดฟ้านะครับก็คือจะบวกความรุนแรงของการ์ดฟ้าเพิ่มขึ้น แล้วก็ลดคีของศัตรูนะครับ ต่อกันที่การ์ดเขียวนะครับการ์ดเขียวเนี่ยทำการฟื้นฟูคีนะครับ สุ่มจั่วการ์ดขึ้นใหม่1ใบนะครับบวก damage เพิ่มขึ้น 30%แล้วก็บวกความรุนแรงของ Ultimate Skill เพิ่มขึ้น 10%โดยสามารถเพิ่มได้ถึง 50%ด้วยกันนะเพราะว่าทำงาน 5 ครั้งนั่นเองนะ ทางด้าน Ultimate Skill นะครับจะบวกความรุนแรงของ Ultimate Skill เพิ่มขึ้น 50%แล้วก็จากการตัวละครที่มีความสามารถเลือดระสูดและเด้งขึ้นมานะ ต่อกันที่ Ability นะครับ Main Ability ก็จะจั่ว Ultimate Skill ขึ้นมือนะครับมีฟื้นฟูเลือดนะครับ ฟื้นฟูคินะครับป้องกันการ cover พิเศษของศัตรู 30 วิแล้วก็มียกเลิก buff อาการผิดปกติให้กับตัวเองทั้งหมดนะครับ ต่อกันที่ Unique Ability นะครับ เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นเนี่ยมี damage เพิ่มขึ้นอีก 110%นะครับ รับ damage น้อยลง 50%มีอัตราการฟื้นฟูคิเพิ่มขึ้น 50%นะครับ แล้วก็ตัวละครนี้จะมี Unique Gauge นะครับ โดยเพิ่มจากการชาร์จนั่นเองนะครับ และเมื่อชาร์จจนเต็มนะครับ ก็จะได้การ์ดเขียวขึ้นมือ 1 ใบนะครับ ฟื้นฟูเลือด 15%ทำงาน 7 ครั้งนะครับ บวก Strike Damage ใบถัดไป 40%สามารถ stack สูงสุด 80%นะครับ Blast Art ก็เช่นกันนะครับ บวกความรุนแรงของ Special Move ใบถัดไปอีก 20%สามารถอัพได้สูงสุด 40%นะครับ มีการรับ damage จนกว่าจะจบ combo อีก 20%แล้วก็มีฟื้นฟูเกณฑ์หลบนะครับ กลับมาใช้ได้อีกหนึ่งครั้งโดยทำงาน 5 ครั้งต่อ 1 เกมนะครับ ต่อกันที่ Unique Ability ที่ 2 นะครับ ก็คือเมื่อตัวละครนี้เข้ามาในสนามจะทำการรีคิ 30 หน่วยนะครับ มีความเร็วจั่วการ์ดเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ลดความเร็วจั่วการ์ดของฝั่งศัตรูลงนะครับ แล้วก็ทำการล็อก Strike Art คู่ต่อสู้ด้วยนะครับ ทุกครั้งที่เจอหน้ากับศัตรูนะครับ เป็นเวลา 2 วิ และทุกครั้งที่ตัวละครนี้หลบคู่ต่อสู้ด้วยการหลบด้วย Vanishing Step นะครับ จะทำการ buff ความเร็วจั่วการ์ดเพิ่มขึ้นมา1เลเวลนะครับ แล้วก็สุ่มทำลายการ์ดบนมือศัตรู1ใบนะครับ ลดอัตราการฟื้นฟูคีคู่ต่อสู้ลง 50%นะครับ แล้วก็มี Cover Strike นะครับ เอามาต่อ combo กับการ์ดฟ้าได้ด้วยนั่นเองนะครับ โอเค และนี่ก็คือความสามารถทั้งหมดนะ ก็อาจจะเป็นตัวต้นเกมถึงกลางเกมนะไม่ใช่ตัว late game อย่างโกจิต้า UL ครับ เพราะว่าตัวละครนี้เน้นการทำเกมการหลบแล้วก็stack การ์ดเขียวนะครับ เพิ่มความรุนแรงของ Ultimate Skill ได้ด้วยนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่ทีมนะครับ รอบนี้ผมใช้มาเป็นทางภาคของศึกประชันพลังนะครับ แล้วก็ Equipment เนี่ยตัวนี้ใส่ได้หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็น Blast ให้แรงขึ้น หรือว่าการเพิ่มการ regen เลือดให้แรง เพราะว่าตัวละครนี้ก็เหมือนโกจิต้าครับ เมื่อหลอดมันแตกเนี่ยมันจะได้ฟื้นฟูเลือดด้วยนั่นเอง แล้วก็ตัวละครค่อนข้างจะบางนะแนะนำให้มีเลือดสัก1ชิ้นในการใส่ Equipment นะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน PVP โหมดเลยดีกว่าครับไป โอเคเราเจอเป็นชาวไซย่านะครับเราก็เป็นชาวไซย่าเหมือนกันหนึ่งเดียว ฟึบเท่มากเอาจริงเท่จัด โอ้โห ฉากเปิดตัว แล้วเจอเป็นโกคูเหมือนกัน พลังขึ้นเต่าประสานไคโอเคนไปครึ่งหลอดก่อนครับบลาชน ล็อกหลบโอเคสไตล์ไปครับโดยตัวละครนี้เนี่ย unique gauge นะครับจะ ทำงานเมื่อชาร์จนั่นเองครับจะไม่เหมือนกับโกจิต้าที่ต่อการ์ดแล้วได้ขึ้นมานะซึ่ง การทำแบบนั้นโกจิต้าจะดูง่ายกว่าครับ โอเคแต่ว่าถามว่าตัวละครนี้ชาร์จยากไหมก็ไม่ยากนะ แป๊บเดียวก็เต็มแล้วแต่ว่า มันค่อนข้างจะกะยากมากๆนะไม่เหมือนกับโกจิต้าที่ ใช้ stride ใช้ blast แล้วก็นับดูก็ราวๆ5ใบนะ อันนี้นี่นานหน่อย blast ต่อทิ้งไปครับ ฮึบ โอเคโดนหลบสวนครับ blast มา stride ไหม เรา cover แล้วครับ แล้วเป็น stride ครับ หลบ เตะทิ้งไปก่อน พลังขึ้นเต่าพัดสารไคโอเคนโอ้โหโคตรแรงหลบอ้าว Rising Rush เฉยเลย ดืบ การ์ดเขียว buff ultimate skill ด้วย โอเค GG ครับ มาเป็น Android กับ Regeneration ผสมกันมานะ มาแต่ว่าหลายคนก็ค่อนข้างจะผิดหวังกับตัวละครนี้นะเพราะว่ามันเอาแอนิเมชันหลายๆตัวมารวมเป็นตัวละครนี้นั่นเองนะ แต่สำหรับผมเนี่ยคือมันเป็นตัวอวยไง คือสีฟ้ากับสีแดงมันทำออกมาได้ดีมากๆนะแต่เสียดายที่มันน่าจะเป็น ช่วงที่สู้กับฮิตมากกว่านะเพราะตอนจีเรนเนี่ยมันเฉยๆละ ตอนมันได้ครั้งแรกนะมันคือแบบสุดๆอะ ก็สุดๆไปเลยนะบลัสก่อนครับ ซ้ำไปโอเคจะเต็มละ น่าจะได้ใช้อีกรอบหนึ่งโอเคเกตหลบมาอีกรอบหนึ่งครับ การ์ดเขียว ฮึบ โอเคได้การ์ดฟ้า คืนเต่ายิงไป ฮึบ หลบ โอเคทางด้านเขากด main ability ขโมยลูกแก้วเราไปนะครับ ถามว่าเล่นคู่กับใครรู้สึกจะดูดีผมว่าเบจิต้า LF เขียวน่าจะทำให้ตัวนี้ดึงประสิทธิภาพขึ้นมาอีกระดับหนึ่งได้นะ เพราะว่าเบจิต้าก็มี Equipment ที่ buff ให้กับ God Ki แล้วก็ความสามารถในการ ลดเวลาเปลี่ยนตัวครับลงมาเขาเรียกว่ารับ damage ให้กับตัวละครนี้นะเพราะตัวละครนี้จริงๆก็ค่อนข้างบางนะ มา Ultimate Skill คือถ้าดูกรวกมาก <laughs> ดูดิมันบินยิงอ่ะแล้วก็ ขึ้นเต่าร้อยหลัง คิดว่ารีบอร์นอ่ะไอ้ท่าของซูนาที่บินแล้วก็โฉบยิง เฮ้ยหลุด combo นะ แต่เขา tap มานะ ลดเวลาเปลี่ยนตัวก่อนครับ สาเหตุที่เล่นกับวาโดสเพราะว่าเอามาสลับลดเวลาเปลี่ยนตัวเนี่ยจะได้ลงสนามบ่อยๆ ฝั่งนั้นเหมือนจะรอดูดการ์ดเขียวเราดูดขีของเรา ใช่ไหม เอ้าโดน หลบ หลบ เฮ้ยโหพลาด แย่ละ มาหลบได้ครับ แล้วเหมือนจะ โอ้โห Rising Rush เลย แล้วมีความสามารถในการจัดการตัวเลือดเด้งนะสำหรับ Demon King Piccolo ตัวนี้ อือฮือตายไหมเนี่ย พลัง14ดาว โอ้โหไม่น่ารอด อือฮือตายแห้งเลือดเต็มหลอด ไหลกระแทกเข้าไป อีกทีหนึ่งโอเคสไตล์ตามนะครับบลัส ต้องรีบใช้หมดมือนะเพราะว่าเดี๋ยว17มัน cover แล้วมันดูดพลังพิเราไป ได้ไหมครับ ใช้ซิ่งรัดไปเลย แล้วปล่อยพิกโลตายเลยนะ ได้อยู่เหลือ2ต่อ2ยิงไป ปึ๊บ โอเคเอาละมันต้อง cover แน่ๆสไตล์ยังอีก ไม่เป็นไรตอนนี้เราเหมือนมีความเร็วจั่วการ์ด2เลเวลนะเพราะว่า ตอนเราลงสนามเราจะได้1เลเวลแล้วก็เราหลบไปอีก1ครั้งก็จะได้1เลเวลทำให้เป็นการจั่วการ์ดได้ไวมากๆครับดูดิ โอเคเราควรใส่ equipment นะแนะนำว่าน่าจะเป็นการ อัตราฟื้นฟูคีเยอะน่าจะดีนะครับ โอเคเราจะไม่เปลี่ยนตัวนะผมว่าน่าจะหลบทันเรียบร้อย ปึ๊บ โอ้โหเขาสเต็ปดีจัด ใช้มาครับ สลับตัด combo เอ้าเขาไม่ยอมเหมือนเขาจะรอ นี่ไงตัดเพลินไปหน่อยตายไปซะ หลบ บลัสนั่นไงดูดิแล้วดูดพลังคิ ปึ๊บ โอ้โหไม่ได้ครับ อย่างนี้เหมือนตะกี้เลย สตาร์ไปหมดตัว ทุ่มสุดตัวแต่ว่าเขายังไม่ตาย ปึ๊บ ชนครับ ยิง โอ้แย่แล้ว โดนครับ แต่ว่า17เหมือนจะไม่มี buff damage นะตี วาโดสที่อ่อนแอขนาดนี้ได้แค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ นี่ไง หลบ blast อ้าวโดน GG ครับ โอเคเป็นทีมที่ผมใช้ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะ สำหรับฝั่งตรงข้าม สาเหตุที่ผมเอาโกคูลงมาก่อนตัวแรกไม่ใช่เลยนะ ผมมาดูแอนิเมชันนะมันเท่ <laughs> มันเท่ เอ้าคิดว่าจะแบบ คนละครั้งไง อ๋อตัวใครตัวมันใช่ไหม นึกว่าจะ ฝั่งผมก็ไคโอเคนฝั่งนู้นก็ฟิวชั่นไง โอเค cover ตัดคีย์ครับ โอ้ยังมีใช้การ์ดฟ้าอีกสมแล้วที่เป็นตัวละคร tier Z สุดเกินแต่ว่าสำหรับโกคูนี่ผมว่ายากที่จะถึง Z นะผมว่ามัน ใช้ยากไปหน่อยนะครับสำหรับ unique gauge ของมันนะ มันทำให้ เกมได้เปรียบก็ยังไม่สามารถจะเก็บได้นะมันต้องเป็นจังหวะที่ blast เยอะๆหรือว่าจังหวะที่คู่ต่อสู้ไม่ค่อยสวนจริงๆนะครับ แต่ว่ามันสามารถบังคับทำได้นะแบบถ้าคู่ต่อสู้ไม่สวนเราก็ชาร์จให้เกือบเต็มก่อนแล้วเราก็ หลบไปแล้วเราก็แอบกดชาร์จนิดนึงให้มันเต็มเพื่อจะหลบอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ มันสามารถ ทำได้หลายอย่างนะ แต่ว่ามันก็อยู่ที่การใช้งานนะฮะ หลบโอ้โหไม่ได้เขาไม่ติดกับ ไม่เป็นไร สลับฮึบ blast ปล่อยทิ้งไปก่อน ไล่กระแทกโอเค cancel อึ๊บ โอ๊ยหลบไม่ทันเอาจัด โอเค ตัดการ์ดบนมือคู่ต่อสู้ครับ โอ้โห Rising Rush เลยนะ cover เรามี2ชีวิตนะสำหรับท็อปโปนะที่เอามาเล่นเพราะว่ามันรับ Rising Rush ได้ดีนะครับแล้วก็เป็นทีมจาก Universe Survival Saga นั่นเองถึงจะไม่ buff ก็เถอะแต่ว่าเราเป็น leader ไง เหลือหลอดหนึ่ง blast โดนอยู่ครับ สไตล์แรงนะท็อปโปเนี่ย แต่ว่า มันไม่เท่ไงดูดิ มนุษย์ลุงมีพุงอ่ะ เซนตาคลอส กด main เอาไปกินซะ ล็อกด้วยไม่ให้เปลี่ยนตัว หนีบหัวอ้วนแต่พลิ้วอ่ะดูความพลิ้ว ยิง โอ้โหแรงมากนี่ท็อปโปทำคนเดียวเกือบตายเนี่ย ถือว่าเก่าเกมอยู่ครับ เฮ้ย เขา เล่นดีจัดไม่หลงกลเลยเฮ้ย จะลักไก่ จูใบดาไม่ใช่มันอันนี้20เท่าใช่ไหม แต่มันไม่ยอมร้อง ปกติจะเบ่งพลังต้องตะโกนเท่าด้วยอู้แรงมาก หายไปเลยอะโกหัง มาแต่ว่าไม่มีพวกความสามารถในการเคาน์เตอร์พวกตัวละครตายเกิดนะ อ้าวสวนมาแบบนี้ก็เจอดิครับ one shot ตายละ ปึ๊บ หลอยยิงหลอยยิงแล้วพลังขึ้นเต่าหลอยหลัง ซัดเข้ามา โอ้โห4 ล้านโคตรแรง ฮึบเฮ้ยหลบไม่ทัน แย่ละ เอ้าเขาสลับตัวเฉยเลยผมก็สลับตามไปดิ ฮึบ โอ้โหเขานิ่งจัด โอ้โหจะตายฮะ cover อีกทีนึงโอเค ปึ๊บ เตะทิ้งมาพลังขึ้นเต่า เสิร์ฟถึงที่แล้วหายไปเลยโอ้โห โคตรแรงเฮ้ย อันแน่แน่แน่ใจเย็นก่อน อย่าบอกน่าจะสวนมา โอเคเข้าทางสิครับ Rising Rush ไง ตายครับโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับบาย นี่ ถ้าจบก็ <laughs> ของคนอื่นว่ะไม่ใช่ของเราโอเคไปละ